แกะกล่องรอรีวิวครับ อ่ะ เราแกะไปแล้วสองกล่อง เดี๋ยวมาแกะกล่องที่สาม ผลประกอบการเดือน เดือนเก้าเดือนเก้า วันที่เก้าเดือนเก้าซื้อไป สามคู่ ยังยังเหลือคู่นึงยังมาไม่ถึง ทั้งหมดซื้อเองนะครับสามคู่นี้นะครับ คู่สุดท้ายที่ซื้อมาสั่งมาพร้อมกับ คู่นี้เลย สั่งมาพร้อมกันกับ นุสาเลยนะครับ นั่นก็คือ นี่เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ด้วย Hyperspeed ห้า ครับ เราจะวิ่ง ห้า โลตลอดไปเราต้องใส่ Hyperspeed ห้า เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยวเลย สีส้มเลยนะเนี่ย โอ้โห สีสันเขานี่แบบ มันช่างแบบแสบตาแสบตาจัง Hyperspeed ห้า ครับ <coughs> Hyperspeed เป็นตัวเริ่มต้น สาย Speed สาย Speed ของ ASICS จะมีเริ่มที่ Hyperspeed น้ำหนักเบา นะครับ เป็นตัวซ้อมน้ำหนักเบา ไม่มีแผ่นคาร์บอนไม่มีอะไรเลย เป็นและพื้นบางด้วย อันนี้คือตัวเริ่มต้น Hyperspeed ผมรีวิว Hyperspeed ห้า ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมี Evo Ride Speed อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเน้นไปที่น้ำหนักเบา แล้วก็มีความโค้งความกลิ้ง Evo Ride Speed นะครับ แล้วก็จะขยับไปที่ Magic Speed Magic Speed ต่อไปที่เอ่อ เอช โฟร์ Plus Yogiri Meta Speed Meta Speed ก็จะมีตอนนี้เป็น สามขุนพลใช่ไหม Meta Speed โตเกียวมี Sky มี Edge แล้วก็ Meta Speed Ray ครบ อ่ะ มาดู หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบ มันเป็นรองเท้าตัวซ้อมครับ ที่เน้น ซ้อมซ้อมเลยอ่ะ เน้นทำความเร็วในระยะสั้นและพื้นบางเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใส่คู่นี้ รับประกันถึง ground contact สัมผัสของพื้นคอนกรีตอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะได้สัมผัสแบบชัดๆมากๆนะฮะสำหรับคู่นี้ Hyperspeed ห้า นะฮะ โฟมใช้เป็น FlyteFoam FlyteFoam เลย ไม่มีเทอร์โบ ไม่มี blast ไม่มีอะไรนะเป็น FlyteFoam เฉยๆนะครับ FlyteFoam นี่ ครับ จับบีบโฟมแล้วเป็นไง แน่นนะ <laughs> ได้ feel เลยนะ แต่ก็มีคนชอบนะ ผมว่ามีคนชอบเยอะนะครับ <coughs> โลโก้ ASICS นะเป็นสีส้มนะฮะ สีส้มมีลวดลายเล็กน้อยนะครับ upper เป็นแบบ upper เป็นผ้าตาข่ายแบบบางนะครับ มันมีใบไม้ร่วงลงมาด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ สาย speed ลิ้นรองเท้าก็จะบางแบบนี้แหละนะถ้าเป็นสายพวก support ลิ้นรองเท้าก็จะหนาหน่อยนึงนะครับ เน้นความนุ่มสบายแต่คู่นี้ก็คือเน้นทำน้ำหนักให้เบาลง ยี่สิบแปด เซนสี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ไซส์สี่สิบสี่ นะครับ ตัว insole จริงๆมันมันถอดมันติดกาวมานะ แต่ผมแงะออกมาแล้ว เรียบร้อย ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายครับ ก็ แผ่นคาร์บอนไม่มีแผ่นไนลอนไม่มี เอาโซก็เป็นแบบผ้าเป็นเอาโซยางนะ ก็ดูแล้วความหนาหนานะ หนาเลย เน้นความทนทานทรงรองเท้าแบบเรียว สาย speed ต้องเรียวแคบนะครับ เอาโซก็มาเต็มนะครับแบบนี้ ไม่มีอะไรพิเศษ เป็นรองเท้าซ้อมจริงๆ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทครับ สามพันสองร้อย บาท มันเป็นรุ่นใหม่เพิ่งออกมา ผมได้มา สองพันหนึ่ง จับคู่กันมาคู่นี้ซื้อมาพร้อมกัน สองพันสอง กับ สองพันหนึ่ง แต่ Hyperspeed เนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะลดราคาเยอะ เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนๆหลาย ผมว่าเอ่อถ้าเป็น นักวิ่งตอนนี้ที่เป็นคือเทรนด์ของรองเท้าวิ่งอ่ะมันออกไปทางหนาไง พอมาเจอพื้นบางๆแบบนี้เขาอาจจะไม่ค่อยชอบกันนะครับ แต่ตอนที่มันลดราคา มันก็มีคนซื้อเยอะมากเลยนะ จนผมก็คิดเหมือนกันว่า คนที่ซื้อไปเขารู้ไหมว่ารองเท้าคู่นี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไร อืมนะใครเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อตระกูลเนี่ย Hyperspeed ไปเนี่ยครับ ตอนนี้มันลดราคาลงมาเยอะๆ เหลือสักประมาณพันต้นๆอะไรเงี้ย เออช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิว่าซื้อไปเนี่ย เรารู้ไหมว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้ใช้แบบซ้อมแบบไหน หรือเราแค่เห็นว่าราคามัน ประหยัดดีอะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันแหละ พอมันลดราคาเยอะๆแล้วขายดีหมดเกลี้ยงเลย อืม ทั้งทั้งที่เราไม่คิดว่า เราไม่คิดว่านักวิ่งไทยจะชอบ จะชอบรองเท้าประมาณเนี้ย หรืออาจจะผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะ อาจจะมีคนที่เป็นแฟนๆแล้วก็ชอบอยู่นะครับ เพราะว่า มันก็มีรองเท้า ASICS ที่เป็นแบบพื้นบางหลายคู่นะ ที่ผมก็ยังชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Tartar นะครับ Sky Sensor แบบเนี้ย โอ้โห อยากจะเนี่ยจะไปญี่ปุ่นจะไป น่าจะจะซื้อสักทีจะซื้อกลับมา เก็บไว้สักรอบนะฮะ โอเค สวมแล้วอ้าวจะชั่งน้ำหนักอ่ะเดี๋ยวชั่งอีกข้างก็ได้ ผมว่าคู่นี้นะ น่าจะใกล้ๆกันเมื่อกี้สองสองแปดใช่ไหม อ๋อผมว่าคู่นี้หนักกว่าอันนี้น่าจะสักสองสามแปด เฮ้ย อันนี้ทายผิด สองหนึ่งเก้าครับ สองหนึ่งเก้าขนาดสิบ ยู เอส นะครับ อ่าใส่ตรงไซส์ ได้เลยใส่ตรงไซส์แค่บวกหนึ่งเซนมาปกติเพื่อนๆใส่ได้เลยนะผมบวก หนึ่งจุดห้า นะเท้าผมยาวสองหกห้าผมใส่สองแปดศูนย์บวก หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเค ก็นั่นแหละอย่างที่บอก เพื่อนๆจะได้ feel ground contact อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็โฟมนี่ไปทางแบบแน่น แน่นเลย อือหือแน่นเลยแล้วดูแล้วไม่มีแรงส่งใดๆใช้แรงตัวเองล้วนๆนะฮะคู่นี้ตอนที่ผมรีวิวรุ่นที่สี่ไปก็คือเหมือนกันครับแรงตัวเองล้วนๆ ใช้กล้ามเนื้อขาทั้งหมดเนี่ยส่งแรงส่งตัวเองออกไปข้างหน้า ไม่ต้องคาดหวังว่ารองเท้าจะช่วยเราส่งอะไรใดๆจริงๆก็เหมือนจะรีวิวไปแล้วนะ ผมว่ามัน มันยังคง character เดิมครับ จาก Hyperspeed ใน รุ่นที่ผ่านมารุ่นสี่นะผมว่ามันยังคง character เดิมเลย Feeling Foam ที่แน่นนะครับ แต่แต่ได้น้ำหนักไงน้ำหนักสองร้อยสิบเก้ากรัมในขนาดสิบ ยู เอส นี่ถือว่าเบามากนะ ไม่มีคาร์บอน เราสามารถงอได้แบบนี้เลยไม่มีคาร์บอน นะ feeling แน่นนะครับ โอเค อ่ะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปทดสอบก่อนแล้วจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกที ว่าเป็นยังไงบ้าง หรือจะจบที่คลิปนี้เลย <laughs> ว่า ว่าถ้าคุณอยากได้ Hyper ถ้าชอบ Hyperspeed สี่ คุณก็ไปต่อห้าได้เลย เออผมรีวิวง่ายๆอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าคุณชอบรุ่นสี่นะ แล้วรักมากเลย อยากได้ feeling แบบเดิมคุณไปรุ่นห้าได้เลยครับเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากมันแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยเนี่ย อืม โอเค แต่เดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวให้อีกสักรอบแล้วกันเผื่อแบบ ใครยังไม่ ใครยังไม่รู้ว่าเออรุ่นนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับ อ่ะเอ่อ ราคาขาย สามพันสองร้อย อ่ะ สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อย ขอโทษครับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย ถ้าสนใจก็ไปจัดกันก่อนได้ใส่ตรงไซส์ได้นะครับสายพื้นบาง เน้นแรงตัวเองเป็นหลักก็ นี่แหละมาแล้ว Hyperspeed รุ่นที่ห้านะครับเดี๋ยวไปทดสอบกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับบ๊ายบาย